สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews นะครับในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 กับผมรณกร อิ่มกำชัยและทีมข่าว BoonNews ครับเช่นเคยในวันนี้คุณผู้ชมจะได้ติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญที่จะนำมาซึ่งความปลื้มปีติใจของพวกเราทุกคนครับ สำหรับการติดตามรับชม BoonNews นะครับในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่โซเชียลมีเดียตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage นะครับเข้าไปที่ BoonNews YouTube พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ครับ โดยจะออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ติดตามรับชมผ่านทางสถานี GBN กันครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกา แล้วก็ทบทวนย้อนหลังกันที่ zoom072.com ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีทั้งหมดนี้ตามเวลาประเทศไทยกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาร่วมสั่งสมบุญจากปตานุโมทนาไมบุญที่สำเร็จจากการอนุโมทนาบุญกันครับมาทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในของพวกเราทุกคนครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า ใจสดชื่น รักษาใจให้สดชื่นเสมอในทุกสถานการณ์ระวังรักษาใจอย่าให้ใจชอกช้ำให้เราอยู่ในทุกหน่วยงานอย่างมีความสุข แม้บางครั้งจะได้รับคำสั่งที่ไม่เป็นธรรมซึ่งอาจจะเกิดจากการที่คนเรายังไม่หมดกิเลสจากระดับภูมิปัญญาที่ไม่เท่ากันหรือจากความรู้ไม่รอบของผู้ร่วมงานก็อย่าเสียเวลาอึดอัดหรือหมดกำลังใจ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเริ่มต้นทำใจของเราให้สดชื่นนะครับด้วยการมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกัน ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของทางพระภิกษุและก็สามเณรจำนวนทั้งสิ้นกว่า 45 รูปครับขออภัยนะครับ 405 รูปในเขตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเข้าสอบธรรมสนามหลวงระดับธรรมนักธรรมชั้นตรีประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ สนามสอบวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานกรรมการเปิดสอบธรรมสนามหลวงในระดับนักธรรมชั้นตรี โดยมีพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายถวายการต้อนรับณสนามสอบวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีคณะสงฆ์ในเขตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมสอบจำนวนทั้งสิ้น 405 รูป และก่อนทำการสอบคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปากกาเพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้ใช้ทำข้อสอบด้วย สำหรับการทำข้อสอบนะครับหรือการสอบสนามหลวงในระดับชั้นนักธรรมตรีประจำปีพุทธศักราช 2565 กำหนดระยะเวลาของการสอบตั้งแต่วันที่ 4-7 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีทั้งสิ้นจำนวน 4 วิชาครับได้แก่ 1. วิชาแต่งกระทู้ธรรม ขอไปนะครับ 1. วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมครับ 2. วิชาธรรมวิภาค 3. วิชาพุทธประวัติ 4. วิชาวินัยมุข โดยในวันที่ 10-13 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้จะเป็นการสอบนักธรรมระดับชั้นโทและชั้นเอก ส่วนในวันที่ 15 พฤศจิกายนจะเป็นการสอบธรรมศึกษาชั้นตรีโทและเอก ในโอกาสนี้เจ้าคณะอำเภอคลองหลวงได้อ่านคำปราศัยของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองธรรมสนามหลวงโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการสอบธรรมสนามหลวงทำให้ตระหนักถึงความสามัคคีธรรมของบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนการสอบธรรมสนามหลวงและร่วมกันรักษาธรรมเนียมปฏิบัติที่บุรพาจารย์ได้ริเริ่มไว้เป็นแบบอย่าง ทำให้การศึกษาพระปริยัติธรรมสามารถดำรงอยู่และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และในวันนี้ครับ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนพระภิกษุที่เข้าร่วมสอบธรรมสนามหลวงในระดับนักธรรมชั้นตรีในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ
การศึกษานักธรรมชั้นตรีวันนี้มาสอบกระทู้ธรรม แต่ที่เราได้รับการศึกษามานั่นมี4แบบด้วยกัน4วิชา คือวิชาธรรมะเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็วิชาพุทธประวัติเป็นประวัติของพระพุทธเจ้า และอีกวิชาหนึ่งซึ่งสำคัญมากสำหรับพระวินัย เป็นศีล227 ข้อที่เราต้องพึงปฏิบัติครับนักธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราเนี่ยละชั่วทำความดี พระพุทธเจ้าจะแยกออกเป็น หมวดหมวดไป อย่างหมวด2เราเรียกว่าทุกกะก็คือมีอยู่2ข้ออย่างเช่นสติ กับสัมปชัญญะ สติก็หมายถึงความระลึกได้ สัมปชัญญะก็หมายถึงความรู้ตัวเราเป็นเบื้องต้นอันนี้จำเป็นมากเลยสำหรับพระที่จะต้องศึกษาเพราะว่า ถ้าพระไม่ศึกษาแล้วพระก็ไม่มีความรู้ มาบวชแล้วก็ไม่ได้อะไร ก็คิดว่าการศึกษาเนี่ยทำให้เราเนี่ยแยกแยะออกว่าอันนี้ดีอันนี้ชั่วอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำครับ วันนี้ที่เห็น เพื่อนๆที่มาสอบกันในวันนี้ผมก็ดีใจที่ว่าทุกคนเนี่ย ได้มา บวชกัน ทำให้เราเนี่ยสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไป
อ๋อก็ในแต่ละวันหลังจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยครับก็จะแบ่งเวลาเจียดเวลามาเวลาพัก ก็จะมีการมานั่งจำหัวข้อธรรมะอะไรอย่างงี้ครับ ส่วนใหญ่ในเวลาพักก็จะมีสัก10 10-15 นาทีมา นั่งจำวันละนิดวันละหน่อยครับแล้วก็จำเฉพาะหัวข้อแล้วถ้าจำตัว คีย์สำคัญได้เดี๋ยวตัวเนื้อหาก็จะตามมาครับอ๋อสิ่งที่ได้รับจากการศึกษาหัวข้อธรรมต่างๆเหรอครับก็ จะมีส่วนใหญ่เวลาเราศึกษามาแล้วเราจะเอาอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับในชีวิตประจำวันของเราครับอย่างเช่น อย่างหัวข้อธรรมที่หลวงพี่ได้ศึกษามานะครับอย่าง บุญนำพาสุขมาให้ใน เวลาสิ้นชีวิตนะครับ ซึ่งมันจะไปตรงกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างงี้ครับก็เวลาเราทำบุญงี้ก็ทำให้เรามีสุคติเป็นที่ไปอะไรประมาณนี้ครับตอนแรกจินตนาการว่าจะได้มาปฏิบัติธรรมอย่างเดียวแต่ว่าพอได้มามีการศึกษามีการ ศึกษาแบบเต็มที่แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้รู้ว่าเราต้องทั้งปฏิบัติธรรมแล้วก็ศึกษาธรรมะไปด้วยทำให้เรามีความรู้ในหลักธรรมในการปฏิบัติ ต่อไปด้วยครับ
ปริยัตินะครับนำมาสู่ปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทในที่สุดกราบอนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็สามเณรทุกๆรูปครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมถวายผักและผลไม้ณศาลามหาทานบารมีโรงครัว71ปีวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ โดยในแต่ละวันนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญจากหลากหลายพื้นที่ทีเดียวได้นำผักผลไม้รวมถึงวัตถุดิบในการปรุงอาหารมาถวายณศาลามหาทานบารมีโรงครัว71ปีวัดพระธรรมกายเพื่อนำไปประกอบเป็นภัตตาหารถวายแด่คณะสงฆ์สามเณรผู้เป็นเนื้อนาบุญ บางท่านก็ได้ชักชวนรวมกลุ่มกันมาเป็นทีมได้ร่วมสั่งสมบุญด้วยความปลื้มปีติเบิกบานใจในบุญ สำหรับท่านที่อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาที่วัดพระธรรมกายก็สามารถร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งออนไลน์ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 40 นาทีผ่านระบบซูมออนไลน์ โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com และสามารถส่งข้าวสารอาหารแห้งผ่านระบบขนส่งต่างๆตามช่องทางที่สะดวกมาได้ที่ พระนิวัฒน์ยติวัฒโนศาลามหาทานบารมีโรงครัว71ปีวัดพระธรรมกาย 23/2 หมู่ 7 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 12120 หรือสามารถนะครับร่วมบุญโอนปัจจัยมาที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดพระธรรมกายเลขที่บัญชีปรากฏด้านล่างหน้าจอนะครับ 152-1-20208-7 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 518 5556 080 602 1215 แล้วก็สามารถสอบถามนะครับที่ผู้ประสานงานบุญที่ทุกท่านสังกัดได้เลยครับในช่วงนี้ BoonNews มีบทสัมภาษณ์นะครับถึงความปลื้มปีติใจ ของคณะท่านทานบดีก็คือผู้ที่เป็นใหญ่ด้วยทานในการสั่งสมบุญญกริยาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ
ได้รวมกลุ่มกัน ก็คือ มีความตั้งใจ ก็คือคุณน้อยเป็นคนเริ่มต้น คือตั้งใจว่าพวกเราก็แจกอาหารกันมานาน ก็อยากจะเป็นเจ้าของบุญเป็นเจ้าภาพ ก็มีการรวมตัวกัน เพื่อว่า จะได้เลี้ยงพระและก็สาธุชนไปหมู่ใหญ่ให้ทั่วโลก ก็คือมีการรวมตัวกันเดือนละครั้งซื้อผักและผลไม้ ก็ขอเป็นตัวแทนบอกบุญเพื่อนๆเพื่อนทั่วโลกให้มาร่วมบุญกันคนละเล็กละน้อยนะคะมาเลี้ยงพระภิกษุสามเณร 2,000 กว่ารูป แล้วก็สาธุชน ก็สโลแกนของคุณยายนะคะ มาร้อยเลี้ยงร้อย มาล้านเลี้ยงล้าน เรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะคะ สามารถมีผลไม้ในบ้านมีผัก ก็สามารถมาถวายที่ครัว 71 ปีได้ทุกวันเลยนะคะ ก็มาเอาบุญกับพระภิกษุแล้วก็ พระภิกษุสามเณรหมู่ใหญ่ ก็เอามาเอาบุญปลื้มๆกันค่ะ เรียนเชิญได้ทุกคนเลยนะคะ ทุกวันเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับบุญทุกๆบุญที่เกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารถือเป็นบุญใหญ่ที่สร้างความปลื้มปีติใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ให้กับเราในฐานะลูกศิษย์หลานศิษย์มาตลอดหลายสิบปี ท่านถือได้ว่าเป็นสุดยอดมหาปูชนียาจารย์เพราะถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีคุณยายอาจารย์ไม่มีหลวงพ่อทั้งสองไม่มีพวกเราและหมู่คณะ ดังเช่นกัลยาณมิตรณสุพังเทพกุญชรนะครับและกัลยาณมิตรกวิตายมจินดาสเตซี่ที่ท่านทั้งสองได้ต่างซาบซึ้งถึงคุณวิเศษของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารจึงได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อร่วมกิจกรรมงานบุญอันเกี่ยวเนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารมาโดยตลอด อีกทั้งท่านทั้งสองนะครับยังได้มีโอกาสพบเจอกับอานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยตนเองอีกด้วยครับ
ก็มีความตั้งใจว่าบุญใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่นะคะ ไม่อยากที่จะพลาดเลย เพราะว่า เป็นบุญที่มีอานิสงส์อัปมาณังจะนับจะประมาณไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ท่านเป็นเนื้อนาบุญที่หาได้ยากยิ่งอะค่ะ ความที่ท่านบริสุทธิ์มาก บุญใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับท่าน เราก็จะได้บุญทับทวีมากขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ถูกหลักวิชาค่ะ แล้วก็เป็นการน้อมกตัญญูบูชาธรรมแด่ท่านด้วย เป็นการมารำลึกนึกถึงท่านนะคะ
ทุกๆวันเลยนะคะพอลืมตาตื่นมาก็นึกถึงแต่หลวงปู่ แล้วก็จะเปิด YouTube เสียงสัมมาระหังของหลวงปู่ค่ะแล้วก็นึกตามพูดตามนะคะแล้วก็เอาใจจดที่ศูนย์กลางกายนึกถึงท่านขออยู่ในไส้กลางท่านแล้วก็อาราธนาท่านให้อยู่ในไส้กลางเรา ในศูนย์กลางกายเราเป็นการกลั่นกายวาจาจิตของเราให้สะอาดบริสุทธิ์และสักวันหนึ่งก็คงไม่นานเราก็คงจะได้ธรรมะละเอียดละเอียดยิ่งขึ้นไปค่ะ รู้สึกตลอดเวลานะคะว่าเราเป็นลูกหลานของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ได้ประพฤติตามอย่างท่าน ในการสร้างบารมีและมันทำให้เรามีความสุขใจปลื้มใจในทุกวันทุกวินาทีและดิฉันก็ภูมิใจที่สุดนะคะแล้วก็บอกตัวเองเสมอว่าเราต้องกตัญญูรู้คุณท่านเราต้องตอบแทนพระคุณท่านให้ถึงที่สุดด้วยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันเช่นเดียวกันในการช่วยท่านเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกค่ะ ตั้งแต่เข้าวัดมา 32 ปี ครั้งแรกพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้หล่อรูปเหมือนนะคะของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดเป็นทองคำซึ่งตอนนั้นตัวเองก็เป็นข้าราชการครูเงินเดือนน้อยนิด แต่ก็มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่อยากจะเป็นเจ้าของบุญนั้นก็รับมา1 กิโลเลยค่ะแล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยการทำบุญด้วยตัวเองด้วยแล้วก็บอกบุญกับ เพื่อนๆแต่ก็อยากจะสร้างบุญกุศลให้มากยิ่งขึ้นก็อธิษฐานขอหลวงปู่ค่ะ ว่าหลวงปู่เจ้าขาทุกวันนี้ลูกมีเงินเดือน10,000 กว่าบาทขอให้มีเงินเดือนเป็นแสนบาท ในแต่ละเดือนทีเถิดนะคะ ก็ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรมมาตลอดแล้วก็สร้างบุญกุศลมาวัดมาตลอดแต่ในใจก็มีหลวงปู่เป็นอารมณ์ อยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็ในที่สุด ก็ได้มีเงินเดือนเดือนละแสนบาทขึ้นไป ได้สำเร็จพอได้เงินเดือนแสนบาทแล้วก็มีเงินทำบุญมากๆยิ่งขึ้นไป ตามที่เราปรารถนานะคะแล้วก็ขอใหม่ค่ะ อธิษฐานขอว่าหลวงปู่เจ้าขาขอให้ลูกมีเงินเดือนเดือนละล้านบาททีเถิดนะคะแล้วก็ได้จริงๆค่ะ ในที่สุดก็ได้พอได้1 ล้านแล้วก็ขออีกหลวงปู่เจ้าขาขอให้ลูกมีเงินเดือนละหลายๆล้านบาทเพื่อที่จะสร้างบารมียิ่งขึ้นไปก็ได้อีกค่ะหลังจากนั้นนะคะอีก7องค์ก็ได้ร่วมบุญสร้างมาตลอด แล้วก็ได้เป็นประธานกฐินทำทีเป็นกิโลกิโลเช่นเดียวกันด้วยเงินของตัวเองในระยะหลังๆนี้ก็สามารถมีเงินทำด้วยตัวเองเป็นกิโลกิโลเช่นเดียวกันค่ะจนกระทั่งถึงองค์ที่8ค่ะ รู้สึกภูมิใจมากแล้วก็บุญก็หล่อเลี้ยงจิตใจเรา ตลอดเวลาและครอบครัวเราสัมผัสได้นะคะว่าเรามีความสุขนี่คือ ในด้านการเงินนะคะในชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วก็มีด้านอื่นๆอีกมากมายที่ประสบด้วยตัวเองและทั้งครอบครัวค่ะ
ตั้งใจเดินทางมาจาก มลรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะคะตั้งใจมากมากับลูกสาวเพื่อที่จะมาเอาบุญใหญ่กับหลวงปู่นะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านที่จะถึงนี้นะคะการที่ได้มารู้จักหลวงปู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าโชคดีมากที่เราได้มีที่พึ่งที่ระลึก ท่านเป็นที่พึ่งได้ทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรามีความทุกข์หรือเราจะขอหรือปรารถนาสิ่งใดเนี่ย ถ้าเรานึกถึงท่านท่านก็นึกถึงเรา ค่ะก็เป็นความปิติใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่า อบอุ่นใจที่ได้เป็นลูกหลานท่านค่ะอะไรที่เป็นบุญที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่เนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันทุกบุญค่ะตั้งแต่ เข้าวัดพระธรรมกายมานะคะที่หลวงพ่อได้มีการหล่อทองรูปหล่อทองคำหลวงปู่นะคะทุกองค์ก็ได้ทุ่มชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพันหล่อทองหลวงปู่ครบทุกองค์เลยค่ะ แล้วก็ทำด้วยความปิติใจเพราะว่า สิ่งที่ทำเนี่ยนอกจากเป็นการตอบแทน พระคุณของครูบาอาจารย์นะคะยังเป็นการที่เราเนี่ยได้ประกาศคุณของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายค่ะตั้งแต่เข้าวัดสร้างบารมีมาเนี่ย ได้บารมีของหลวงปู่ในการ ปกปักรักษาเนี่ยทั้งเรื่องอุบัติเหตุเรื่องเศรษฐกิจทุกเรื่องค่ะ ประมาณปี 2554 เคย ประสบอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า ไม่นึกสิ่งใดเลยค่ะนึกถึงแต่หลวงปู่อธิษฐานจิตนึกถึงหลวงปู่อย่างเดียวใจจะหลดนิ่งนึกถึงท่านอธิษฐานขอให้ท่านคุมบุญให้ท่านช่วยตัวเองก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจนมีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือรถที่ขับตามหลังมาค่ะ ก็วิ่งมาบอกว่าพี่ใส่ผ้าอะไรอ่ะพี่ทะลุหายเข้าไปในเสาไฟฟ้าเลย โอ้หลังจากนั้นเราคือก้มลงกราบคือเรามีความรู้สึกว่า ท่านต่อลมหายใจค่ะเรานึกถึงท่านท่านนึกถึงเราค่ะท่านก็ปกปักรักษาดูแลลูกหลานท่านคือขอให้เรานึกถึงท่าน เป็นอารมณ์ให้ได้ตลอดเวลาเนี่ยค่ะท่านก็จะอยู่กับเราตลอดแล้วเมื่อตอนที่สมัยไปสหรัฐอเมริกาก็มีคดีความนะคะ เราก็อยู่ในบุญอธิษฐานอย่างเดียว ไม่มีที่พึ่งอื่นใดแล้วคือทุกคนบอกเป็นไปไม่ได้ค่ะเราก็อธิษฐานขอหลวงปู่ว่าให้ได้ชนะได้อย่างสง่างามแล้วก็ให้ได้สร้างบารมี ให้ได้เผยแผ่วิชาธรรมกายในสหรัฐอเมริกาก็ท่านก็ให้ตามที่ปรารถนา ก็คือนี่คืออานุภาพของท่าน คือแล้วการเดินทางมาประเทศไทยครั้งนี้ค่ะก็มีความตั้งใจว่า จะร่วมบุญทุกบุญที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่นะคะที่ผ่านมาก็คือวันครูวิชาธรรมกายใช่ไหมคะก็เต็มที่กับการทอดพระป่า สมทบกฐินนะคะและที่จะถึงเนี่ยเป็นวันที่สำคัญมากก็คือวันคล้ายวันเกิดได้รูปกายเนื้อของท่านหากไม่มีวันนี้แล้ว ที่หลวงปู่เกิดมาสร้างบารมีความเป็นไปของหมู่คณะเราทั้งหมดนะคะที่จุดเริ่มต้นของความสว่างทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่วันนี้เลยเป็นวันที่สว่างวันที่ท่านลงมาเกิดสร้างบารมีด้วยกายมนุษย์แล้วท่านก็ได้นำหมู่คณะเราสร้างบารมีเนี่ยค่ะเพราะท่านเป็นบุคคลที่ควรบูชาค่ะทำที่ท่านได้ที่เราเพราะว่าความกตัญญูตรงนี้ค่ะที่จะกลับมาหาเราอะค่ะทำถูกเนื้อนาบุญเนื้อนาบุญที่ประเสริฐที่เลิศที่ไม่มีใครเสมอเหมือนในท่านในธรรมนี้อะค่ะ
ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา
พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารท่านคือมหาปูชนียาจารย์ผู้เมตตาชี้หนทางสว่างและเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเรา ดังนั้นในวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้จึงขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ กับบุญพิธี 138 ปีวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เพื่อเชื่อมสายบุญและตามติดท่านสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News ในวันนี้นะครับจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดแรกนั่นก็คือวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนครับของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลโดยมีการถ่ายทอดสัญญาณผ่านซูมออนไลน์ด้วยครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้ร่วมกิจกรรมงานบุญกันนะครับในพิธีบูชาข้าวพระ และมีการถ่ายทอดสดสัญญาณนะครับผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย กิจกรรมงานบุญเริ่มขึ้นในเวลา 4:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ผู้แทนสาธุชนคือกัลยาณมิตรสุรินทร์แคพันดุงและกัลยาณมิตรดวนโมครัตน์ได้ประกอบพิธีเปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและรับชมประมวลภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้ทบทวนธรรมะของคุณครูไม่ใหญ่เรื่องอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระ พักสายผู้แทนสาธุชนอัญเชิญผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลและกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี พร้อมทั้งได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรพัฒพีริยาสุทธิวงศ์โนราช และกัลยาณมิตรวันธนาทัพรงเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับ ทางด้านกัลยาณมิตรสมจิตฟิชเชอร์และกัลยาณมิตรอาทิตย์จรสมจิตเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญพระป่าเศรษฐีตลอดกาลโดยมีกัลยาณมิตรกันตินันบุษบานำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทียธรรมและรับพรจากคณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน กิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นนะครับก็นำมาซึ่งความปลื้มปีติใจของทุกท่านที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญร่วมกันในภาพก็ได้เห็นชาวท้องถิ่นนะครับก็มาร่วมกันสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยเป็นผู้ที่รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้พร้อมใจกันประกอบปุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาครับ จากที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครับเราบินลัดฟ้าข้ามมาที่แดนอาทิตย์อุทัยในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนั่นคือกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายไอจิได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมครับ ภายในงานพระอาจารย์พระชานรงค์อุตตโมรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไอจิท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้นำทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีล ก่อนที่จะเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์และกัลยาณมิตรดวงพรชิมิสึนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรปรีดานพรัตน์สุริยสมบูรณ์และคุณธานิโนะฮิเดคิเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับรวมไปถึงมีการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วย เมื่อถึงเวลาสว่างท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยในเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม โดยมีประธานเอกพิเศษคือกัลยาณมิตรธานิโนะฮิเดคิ และคุณเทสึอิชิคาวะ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้พร้อมใจกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ก่อนที่จะประกอบพิธีแสดงมุทิตาจิตสาวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดตุลาคมแด่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายไอจิ พร้อมกับถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาและให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมี นอกจากนี้นะครับท่านยังได้มีโอกาสเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีของวัดพระธรรมกายไอจิ ซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ที่จะถึงนี้ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับสามารถร่วมกิจกรรมงานบุญกันได้โดยเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของทางแฟนเพจ Facebook วัดพระธรรมกายไอจินะครับแล้วก็มีการชักชวนเจ้าภาพภาวนากองทุนกองบุญก็ทอดกฐินของวัดพระธรรมกายไอจิด้วย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะครับในภาพก็เป็นการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนำมาซึ่งความปลื้มปีติใจทุกครั้งที่ได้ตามระลึกนึกถึงบุญครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมซูมที่น่าสนใจนะครับนำฝากคุณผู้ชมทั้งหมด 3 รายการด้วยกัน รายการแรกครับ 17:30 น.ในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์และบูชามหาปูชนียาจารย์นะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมได้ที่ zoom072.com ตั้งแต่เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ต่อกันที่รายการพิเศษในพิธีเวียนพระทักษิณสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่งสมาธิแผ่เมตตาณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ห้องซูม 072.com Meeting ID นะครับปรากฏบนหน้าจอแล้ว 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ 19 นาฬิกาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตผ่านรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาครับในตอนที่ชื่อว่ากฐินสามัคคีทั่วโลกโดยพระอาจารย์พระพรชัยพลวัฒโมด็อกเตอร์นะครับซึ่งท่านก็ได้รับบุญทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคุณครูแม่ใหญ่ในวันนี้ มาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับในเวลา 19:10 น.ตามเวลาประเทศไทยเข้าไปได้ที่ห้อง zoom072.com/tbn ส่วนรายการย้อนหลังมีอีกหลากหลายรายการนะครับปรากฏลิงก์ที่ด้านล่างหน้าจอแล้ว zoom072.com/list เข้าไปรับชมแล้วก็สามารถแชร์ไปยังบุคคลอันเป็นที่รักได้เลยนะครับ ต่อไปมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นข่าวแรกครับนับถอยหลังอีกเพียง 5 วันเท่านั้นครับเราจะถึงวันสำคัญนั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครบรอบ 138 ปี ปีนี้ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 นะครับก็จะมีกิจกรรมงานบุญต่างๆมากมายทีเดียวก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสั่งสมบุญร่วมกันในวาระ 138 ปีวันสำคัญของทางพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พิธีกรรมงานบุญนะครับจะเริ่มตั้งแต่ในช่วงภาคเช้าตั้งแต่การปฏิบัติธรรมนำมาสู่พิธีกรรมภาคบ่ายคือพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 3 พิธีปลูกต้นทรัพย์ปานชื่ม พิธีจุดแสงทิพย์ระวีสวรรค์ครับพิธีจุดประทีปแปรอักษรบูชาพระรัตนตรัยและมหาปูชนียาจารย์พิธีเจริญพระพุทธมนต์และปิดท้ายกันด้วยพิธีฉลองชัยสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารจันทร์ที่ 10 ตุลาคมนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมงานบุญก็สามารถเข้าสู่ระบบซูมออนไลน์ได้นะครับที่ zoom072.com ติดตามรับชมรายการได้ตลอดทั้งวันนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี GBN ที่เว็บไซต์ www.gbnus.com ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับ ต่อกันที่เชิญชวนท่านชายนะครับเข้าโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับบวชข้ามปีเลยตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ถึง 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ครับบรรพชาวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน อุปสมบทนะครับวันพฤหัสบดีที่ 1 ถึง 3 ธันวาคมนะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับคุณผู้ชมที่เว็บไซต์ www.buat.com www.dmycenter.com โซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆนะครับพิมพ์คำว่า @dhammakaya_info โทรศัพท์สอบถามข้อมูลได้ครับที่เบอร์ 02 831 1234 ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตครับใจความว่า อัฏฐพยาปติ อัพยโถ เมื่อสูญเสียประโยชน์ก็ไม่ควรหมดกำลังใจ รณกร เอ็มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและ สวัสดีครับ